อาตมารู้จักกับหมอคนหนึ่งนะชื่อหมอบัญชาพงษ์พานิช เป็นผู้อำนวยการหอจดหมายเหตุ พุทธทาสอินทปัญโยหรือที่เรียกง่ายว่าสวนโมกกรุงเทพ หมอบัญชานี่มียายคนหนึ่ง อายุถึงร้อยปีนะ จะเล่าว่าตอนที่ยาย อยู่ในช่วงท้ายๆของชีวิตเนี่ยคือประมาณ เก้าสิบเนี่ย เก้าสิบเศษ เวลามีลูกหลานเหลนมา อวยพรขอให้มีอายุยืน ให้เป็นร่มโพล่มไทรไปนานๆคุณยายก็จะบอกว่า โอ้ยไม่ไหวแล้วลูกเอ๋ย นะเผลอรับพร มาตั้งนานนะ จน อายุยืน มาถึงปานนี้นะ พออายุถึงเก้าสิบถึงค่อยรู้ว่าโอ้ยมันพลาดไปแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะ อายุยืนเลยจากนี้ไปมันก็มีแต่ทุกข์ทั้งนั้นแหละนะนะไม่เอาแล้วลูก <laughs> นะ ลูกหลานมาขอให้มีอายุยืนยายบอกไม่เอาแล้วนะพลาดไปแล้วนะที่เผลอรับพรไปต้องนานนะ การมีอายุยืนเนี่ยนะก็เป็นยอดปรารถนาของ ผู้คนทั้งหลายนะ เวลา ทำบุญก็ ก็ขอพรนะอยากให้พระอวยพรว่าให้มีอายุ ยืน บางคนว่าไปถึงอายุยืนหมื่นปีนะ แต่อาจจะลืมไปว่าอายุยืนก็จริงนะแต่ว่า สุขภาพเนี่ยอาจจะ ย่ำแย่ลงไปนะ อายุยืนแต่สุขภาพย่ำแย่นะไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงกำลังวังชาก็ถดถอยหูตาฝ้าฟาง นะจะเดินก็โอยจะนั่งก็โอยเนี่ยมันก็คงจะไม่มีความสุขกันนะ งั้นใครที่ ปรารถนาจะมีอายุยืนนี่ก็ ฟังคำของคุณยายคนนี้ไว้นะว่านะ มันพลาดไปแล้วนะ อายุเกินไปอย่างนี้มันก็มันมีแต่จะทุกข์อย่างเดียว ในสมัยพุทธกาลนะก็มีเรื่อง คล้ายๆทำนองนี้นะ แต่ว่ากลับกันก็คือว่า คนที่ให้พรเนี่ย เป็นคนแก่ ส่วนคนที่ รับพรหรือว่าเป็นฝ่ายนะ ที่ผู้ใหญ่มาให้พรเนี่ยเป็นเด็ก เป็นเรื่องของ น้องชายของพระสารีบุตรนะ ครอบครัวพระสารีบุตรเนี่ย มีพี่น้องประมาณ หกเจ็ด คน เรวตะนี่เป็นคนสุดท้อง อายุประมาณสัก สิบสองปี พ่อแม่ก็จับแต่งงาน ที่จับแต่งงานตั้งแต่ยังเด็กก็เพราะว่า พี่คนอื่นเนี่ยหนีไปบวชหมดนะ จะว่าหนีก็คงไม่เชิงนะแต่ว่าเรียกว่าหนีแล้วกันนะไปบวชหมด พ่อแม่ก็ กลัวว่าลูกเนี่ยคนสุดท้องคือเรวตะเนี่ย จะรีบไปบวช ก็เลยจับแต่งงาน ตั้งแต่อายุสิบสอง วันแต่งงานก็มีคนมาให้พรก็มีคุณยายคนหนึ่งนะถือไม้เท้าเดินกระย่องกระแย่งมา แล้วก็อวยพรว่าขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาว อ อยู่ครองคู่กันไปอย่างยั่งยืนยาวนานนะ ให้มีอายุยืนเนี่ยเหมือนกับยายนะ เรวตาฟังแทนที่จะเออปลาบปลื้มดีใจ ก็มาพิจารณาเห็นคุณยายเนี่ยนะ แล้วก็นึกต่อไปว่าถ้า เมียของตัวนะ หรือเจ้าสาวเนี่ย มีอายุยืน เหมือนคุณยายเนี่ยนะก็คือ หลังโกงนะ เดินกระย่องกระแย่งผิวหนังเหี่ยวย่น นะ ตาฝ้าฟาง จะจะสวยได้อย่างไรนะ และจะอยู่กับเขาได้เหรอนะ ก็เกิดความสลดสังเวชขึ้นมานะ แล้วก็คิดหาทางที่จะ หนีนะ ระหว่างที่ขบวนขันหมากเนี่ยเดิน แห่กันไป ที่บ้านไปที่เรือนหอ กลางทางก็เป็นป่านะ เรวตาก็ออกอุบาย แล้วก็หนีจากขบวนแห่ เข้าป่าไปเลย แล้วตอนหลังก็ ไปอยู่กับ พระรูปหนึ่ง แล้วก็ขอบวชนะ ตอนหลังก็ได้ตอนแรกก็บวชเณรก่อนนะตอนหลังก็บวชพระแล้วก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ นะ ตามพี่ชายนะคือพระสารีบุตร ตอนหลังพระเรวตานี่ก็ได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นเอตทัคคะ ในด้านการอยู่ป่าเอตทัคคะก็คือความเป็นเลิศนะผู้เป็นเลิศในหมู่ พระสงฆ์ในเรื่องการอยู่ป่า นะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นเพราะคำอวยพรของยายนะ คำอวยพรของยายที่ทำให้เรวตานี่ นะแทนที่จะดีใจนะกับเห็นโทษภัยนะของชีวิตครองเรือน นะ ถ้ายายไม่มาอวยพรนี่เรวตาก็อาจจะแต่งงานแล้วก็ ใช้ชีวิตคู่อย่างฆราวาสไปอีกนานทีเดียวนะ แต่ว่าเป็นเพราะยายมาอวยพร เรวตานี่ก็เป็นคนที่คิดไม่เหมือนใครนะเด็กอายุสิบสองเนี่ย ไม่เหมือนคนทั่วไปคนทั่วไปถ้ามาอวยพรแบบนี้ก็ดีใจนะโอ้ ฉันกับ เจ้าสาวจะได้อยู่กันนะ เรียกว่าไม้เท้าถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะ ใครๆก็อวยพรแบบนี้แหละ แต่เรวตาเนี่ยคิดไปอีกมุมหนึ่ง นะ ว่าถ้าเจ้าสาวของฉันนี่ อายุยืนจนเหมือนยายนี่ก็คงไม่น่าดู อยากกันนั้นเลยนะนะ แยกทางกันตั้งแต่ตอนนี้ดีกว่านะ อันนี้ก็เป็นเป็น ข้อคิดเตือนใจนะทั้งสองเรื่องเนี่ยว่า ให้เวลาเราปรารถนา อยากจะมีอายุยืนเนี่ยนะ คิดให้ไกลคิดให้รอบคอบสักหน่อยนะว่าอายุยืนแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะ ถ้าอายุยืนแล้วก็ ร่างกายนะเจ็บป่วยกำลังวังชาถดถอยมีโรคภัยไข้เจ็บ มันจะมีความสุขได้อย่างไรนะ จริงอยู่ถึงแม้ว่าเราขอพรเราอวยเรา อยากจะให้พระอวยพรให้มีอายุวันนะมีสุขะด้วยมีพละด้วยนะ แต่ในความเป็นจริงถ้าอายุยืนเป็นเป็นร้อยปีเนี่ยไอ้วันนะสุขะพละมันก็คงจะ ไม่ เจริญยั่งยืนตามไปด้วย จริงอยู่ถึงแม้สมัยนี้นี่จะมี ความก้าวหน้าด้านการแพทย์และเทคโนโลยี เชื่อว่าต่อไปก็คนจะมีอายุยืนไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปี นะ แต่ว่า ไอ้ความเจ็บป่วยนะมันก็จะตามไปเหมือนกันนะ อาจจะไม่ป่วย ตอนอายุแปดสิบนะแต่ว่ามันก็จะเริ่มป่วยเริ่มชราหมดกำลังวังชาไปตอนอายุหนึ่งร้อยสิบนะ แล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบ และเดี๋ยวนี้ความเจ็บป่วยนี่มันก็ มีหลากหลายนะ มันไม่ใช่แค่ไม่มีแรงมันไม่ใช่แค่หูตาฝ้าฟางไม่ใช่แค่เป็นมะเร็งโรคหัวใจ ไอ้ที่แย่คือเป็นอัลไซเมอร์นะเป็นโรคความจำเสื่อม โรคความจำเสื่อมนี่ เจ้าตัวอาจจะไม่ได้ทรมานเท่าไหร่นะเพราะว่าพอลืม ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรแล้วก็ อาจจะไม่รู้สึกรู้สาอะไรนะ แต่คนที่เดือดร้อนก็คือลูกหลานที่ต้องดูแล นะ แล้วดูแลนี่ก็ดูแลกันเป็นสิบปียี่สิบปีก็มีอย่างต่ำๆก็สิบปีนะเพราะโรคนี้ นะ สมองเสื่อมแต่ว่าร่างกายมันก็ยังพอจะ ประคับประคองให้ ทำงานไปได้ สมัยนี้ก็มีเทคโนโลยีที่ช่วยนะดูแลอวัยวะส่วนอื่น แต่ยังไม่พัฒนาพอที่จะ ช่วยทำให้ ให้ความจำมันกลับคืนมา แล้วคนที่เป็นอัลไซเมอร์ คนที่ดูแลนี่เป็นทุกข์มากเลยนะ ทุกข์ทั้งกายทุกข์ทั้งใจทุกข์กายเพราะว่าต้องดูแลยี่สิบสี่ชั่วโมง เพราะว่าคนป่วยทำอะไรไม่ได้เลย แม้แต่กินข้าวยังเคี้ยวข้าวไม่เป็น นะ จะขี้จะเยี่ยวก็ปล่อย นะเลอะเทอะ อันนี้เรียกว่าคนดูแลทุกข์กายแถมยังทุกข์ใจอีกนะทุกข์ใจที่ พ่อแม่ของตัว ที่ตัวเองเคยรู้จักมันหายไปซะแล้วกลายเป็นใครก็ไม่รู้ หน้าตายังเหมือนพ่อแม่ของตัวแต่ว่าจิตใจนิสัยบุคลิก กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ไปแล้ว อาจจะกลายเป็นเด็กปัญญาอ่อนหรือเหมือนคนปัญญาอ่อนไปเลยก็ได้ ไอ้คนที่ติดอยู่กับภาพพ่อแม่ในอดีตเนี่ยจะทำใจไม่ได้นะกับภาพพ่อแม่ในปัจจุบัน นะแล้วก็จะจิตใจก็เหี่ยวแห้ง บางทีก็ พอหงุดหงิดโกรธด่าแม่นะตีแม่นะมีนะ หงุดหงิดมากเนี่ยคนดูแลที่เป็นลูกเนี่ย บางทีก็ว่าแม่ตีแม่ พอตีแม่แล้วก็รู้สึกผิด พอรู้สึกผิดก็เครียด พอเครียดก็เผลอลืมตัวด่าอีกนะ ทำนี้ซ้ำๆนี่ก็รู้สึกแย่ บางคนก็ถึงกับ ฆ่าตัวตายก็มีนะ หรือว่าแช่งแม่ให้ตายเร็วๆ พอแช่งแม่ให้ตายเร็วๆก็เป็นไงเสียใจอีกนะ มีบางรายประเทศญี่ปุ่นนี่ คนดูแลก็ฆ่าตัวตายแต่ก่อนฆ่าตัวตายก็ฆ่าแม่ซะก่อนเพราะว่าถ้าตัวเองตายแล้วแม่จะอยู่กับใคร นะก็ ถือโอกาส เรียกว่า ทำให้เขาหมดทุกข์ไปซะเลยนะก็ฆ่าเขาก่อน แล้วก็ฆ่าตัวเองตายนะ อันนี้เรียกว่ามันเป็นเป็นความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับสังคมที่ มีคนอายุยืนมากขึ้นนะ พอคนอายุยืนเข้าเนี่ยมันก็จะมีปัญหาแบบนี้ตามมา อายุยืนแปดสิบปีร้อยปีหรือต่อไปร้อยยี่สิบปี มันก็จะต้องเจอปัญหา คล้ายๆกันนะโรคอาจจะเปลี่ยนไป สมัยก่อนคนแก่ก็ไม่ค่อยเป็นโรคความจำเสื่อมเท่าไหร่ นะ อาจจะเป็นโรคอื่นมากกว่านะแต่ตอนนี้มันก็มีโรคใหม่เข้ามา ทั้งเบาหวานทั้งไตวายทั้งโรคหัวใจมะเร็ง นะ โรค เส้นเลือดในสมองแตกเป็นพิการอัมพาตแล้วเดี๋ยวนี้ก็อัลไซเมอร์เข้าไปอีกนะ ถึงแม้จะมีอายุยืนไปหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะไอ้โรคพวกนี้ก็จะตามไปเหมือนกันตามไปตอนท้ายๆก็ยังหนีทุกข์ไม่พ้นนะ แต่พูดงี้ไม่ได้หมายความว่าต้องรีบรีบอยู่ให้ชีวิตสั้นลงนะแต่หมายความว่าอย่าไปเคี่ยวมันเป็นสรณะ นะมันมีสิ่งอื่นที่ดีกว่านะประเสริฐกว่าการที่มีอายุยืน นะนั่นก็คือเรื่องคุณธรรมความดีเรื่องการ ทำใจเห็นสัจธรรมความจริงนะ ถึงตอนนั้นจะอายุยืนอายุสั้นก็ไม่สำคัญ อ่ะแล้วก็เตรียมรับพร